สวัสดีครับพบกับรายการสถานีคลายทุกข์ครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะครับกับผมสุชาติ ศิริภากรครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการอำนวยความเป็นธรรมในพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมนะครับของสบตที่ประจำอยู่ที่อำเภอนะครับก่อนที่เราจะมาคุยในเรื่องรายละเอียดดังกล่าวนะครับเดี๋ยวพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับแล้วช่วงหน้าพบกันครับ
ดอกเบญจมาศหลากหลายสายพันธุ์สีสันสวยงามเหล่านี้ คือผลิตผลของสมาชิกหมู่บ้านปิยมิตร2อำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่ได้เข้าร่วมโครงการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทียนฮกแซ่หวัง ผู้จัดการโครงการไม้ดอกเมืองหนาวบ้านปิยมิตร2เล่าถึงการเริ่มต้นศึกษางานไม้ดอกเมืองหนาวว่า เนื่องจากสมาชิกไม่มีความรู้พื้นฐานมาก่อนแต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณส่งทุกคนไปฝึกอบรมและเรียนรู้การปลูกไม้ดอกเมืองหนาวจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตลอดจนไปดูงานตามที่ต่างๆทั่วประเทศ ก่อนจะลงมือทดลองปลูกในพื้นที่แปลงรวมของหมู่บ้านกลางหุบเขาสูงการบุกเบิกในช่วงแรกมีสมาชิก 12 คนช่วยกันปรับพื้นที่ 4 ไร่ให้เป็นแปลงดอกไม้เมืองหนาว เฮียเทียนฮกพอใจกับความสำเร็จภายในเวลาเพียง1 ปีสำหรับการปลูกเบญจมาศที่ให้ผลเกินคาด ตลาดรู้จักไม้ดอกเมืองหนาวจากเบตงและความต้องการดอกไม้มากขึ้นตามลำดับตั้งแต่ปี 2541 เป็นต้นมาได้มีการขยายพื้นที่ปลูกเป็น 8 ไร่ จากสมาชิก 12 คนเป็น 40 คนมีการระดมทุนโดยการลงหุ้นของสมาชิก นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการจนถึงวันนี้เบญจมาศจากโครงการไม้ดอกเมืองหนาวหมู่บ้านปิยมิตร 2 เพิ่มจำนวนดอกออกสู่ตลาด จากจำนวนแค่หลักแสนช่อเป็นล้านช่อต่อปีซึ่งกำไรที่ได้นอกจากแบ่งสมาชิกแล้วส่วนหนึ่งได้นำไปเพื่อลงทุนพัฒนาต่อ
ของเราแล้วนี่เป็น อยู่ที่ เป็นจามาเนี่ยเป็นจามานี่พอเราที่เดือนหนึ่งก็ประมาณ ได้300,000 ถึง 400,000 บาทครับปีหนึ่งก็ประมาณได้2-3 ล้านบาท2-3 ล้านบาทเดี๋ยวถ้าที่กำไรก็เป็นประมาณได้ ปีหนึ่งก็ประมาณเป็นล้านกว่าบาทได้ เดี๋ยวนี้อันนี้ที่กำไรมาพวกเราก็เป็นแบ่งปันผลไป 50% ให้แบ่งให้สมาชิกแล้วที่เหลือก็มาเอาไปทำพัฒนาต่อ
ทุกวันนี้สมาชิกหมู่บ้านปิยมิตร 2 ต่างซาบซึ้งใจดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาเพราะพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมทั้งจากการส่งเสริมของรัฐบาลไทยและโอกาสที่ได้รับจากคนไทยราวกับว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยคือพี่น้องร่วมชาติโดยสายเลือดทำให้สมาชิกไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยไปกว่าคนไทยซึ่งยากที่จะหาได้ในผืนแผ่นดินใดในโลกนี้
นะครับตอนนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่ในรายการสถานีคลายทุกข์นะครับทาง NBT นะครับก็พบกันเป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์นะครับเหมือนที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็คือเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการอำนวยความเป็นธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสปต.นะครับซึ่งประจำอยู่ที่อำเภอกาบังนะครับคุณฟาติเมาะเซบาลูครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับถามว่าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ปีนี้เป็นปีที่5ค่ะ
ครับผมแล้วเข้ามาทำงานตรงจุดนี้ได้ยังไงครับ
ก็ได้รับ การชักชวนจากปลัดนะคะ ก็พอดีตอนนั้นตำแหน่งว่างอะค่ะก็เลย
ครับผม
ตรงกับสาขาด้วยเพราะว่าจะมีทั้งรปศและก็นิติศาสตร์อะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสปต.ประจำอำเภอเนี่ยอยากจะให้ น้องจะอธิบายนิดนึงนะครับว่าบทบาทหน้าที่เราทำอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ภารกิจแรกเป็นภารกิจหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ร้องขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็เรื่องของการให้คำปรึกษา
ครับ ครับผม ครับ
นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยในพื้นที่ของกาบังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการร้องเรียนเรื่องของที่ดิน
ครับ
ที่มีการลุกล้ำซึ่งกันและกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีเมื่อก่อนเนี่ยคือจะต่างกันเลยนะคะก็คือจำนวนที่รับเรื่องเมื่อก่อนแค่ เพราะว่ามีแค่2ตำบล
ครับ
ค่ะก็ประมาณแค่12เรื่องแต่พอมาปีนี้เนี่ยประชาชนรู้จักศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกาบังมากขึ้นนะคะก็มายื่นคำร้องด้วยตนเองในส่วนของสบต.กับของจังหวัดเนี่ยหนังสือก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเดินมาด้วยตัวเองแล้วก็จะโทรศัพท์มาพูดคุยปรึกษากันค่ะ
ครับ เรื่องที่ดินเนี่ยหมายถึงว่าล้ำเขตกันหรือว่า
ลุกล้ำค่ะ
อ๋อลุกล้ำแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงครับ
ค่ะคืออย่างแรกก็คือว่า เราจะรับคำร้องใช่ไหมคะแล้วก็จะนำเรียนในอำเภอทราบแล้วก็เสร็จทีนี้เราต้องสอบถามทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายอาจจะเป็นฝ่ายผู้ร้องหรือว่าผู้ถูกร้องเนี่ยเสนอมาว่าจะขอเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะเราจะมีเพราะว่าจะมีอำนาจตามของอำเภออยู่แล้วตามกฎกระทรวงนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
เราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการเราจะมีคณะกรรมการในระดับอำเภอนะคะแล้วก็จะลงพื้นที่นะคะนัดกันรังวัดกันแต่จุดประเด็นที่สำคัญก็คือว่าชาวบ้านอ่ะเขาขอเป็นให้เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยความเป็นธรรมของเราเนี่ยคือร่วมด้วยถึงจะสบายใจค่ะเราก็
ครับ
นัดสี่เสาหลักนะคะนัดสี่เสาหลักแล้วก็รวมทั้งคณะกรรมการซึ่งเป็นบุคคลที่อาวุโสและก็เป็นบุคคลที่ชาวบ้านอ่ะเขานับถือ
ครับ
นะคะก็คือว่าจะทำการตกลงกันก่อนที่จะรังวัดแต่สุดท้ายปกติก็คือ จะตกลงกันได้ตลอดเลยค่ะ
ครับผมถามน้องฟาติมอนิดนึงครับว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะ เปล่าค่ะเป็นคนดั้งเดิมเป็นคนยะลาเลยค่ะแล้วก็คืองานก็หายากก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ด้วยความผูกพันก็อยู่จนถึง5
ครับผม
ปีนี้ค่ะ
ครับผม อยากจะทราบว่าถ้าหากว่ามีใครมาร้องเรียนร้องทุกข์กับน้องเนี่ย นะ
ค่ะ
มาถึงร้องปุ๊บเนี่ย step แรกขั้นตอนแรกนี่เราดำเนินการยังไงครับขั้นตอนแรกเลย
ค่ะเราก็ต้องรับคำร้องตามปกติเลยนะคะแล้วก็เราก็จะนำเรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็แล้วแต่วินิจฉัยของผู้บังคับบัญชาว่าจะ มอบว่าหน่วยงานนี้ตรงกับหน่วยงานไหนข้อมูลนี้ตรงกับหน่วยงานไหนนะคะ
ครับ
แล้วก็ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราส่งไปให้กับปตำบลและปตำบลก็ต้องรายงานให้ศูนย์ดำรงธรรมทราบนะคะเพื่อที่จะพิจารณาตามข้อกฎหมายนะคะแล้วก็หากว่าทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอไม่สามารถที่จะ
ครับ
ทำในส่วนนี้ได้ก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบต่อไปแล้วก็พิจารณาทำต่อไปค่ะ
ครับผมอยากทราบว่าการทำงานเนี่ยของเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมเนี่ย
ค่ะ
มีประสานงานกับเครือข่ายในพื้นที่บ้างไหมที่เป็นเครือข่ายของ สปตเนี่ย
อันนี้มีเลยค่ะอันนี้ก็คือว่าสำคัญที่สุดเลยเครือข่ายของเรานะคะทุกครั้งเวลาเราจะลงพื้นที่ขาดไม่ได้ก็คือเครือข่ายคลายทุกข์ที่ต้นทางของเราก็คือ
ครับผม
ก็จะมีบัณฑิตอาสา
ครับผม
มีนักประชาสัมพันธ์แล้วก็รวมถึงนิติกรนะคะก็จะลงไปนะคะก็เหมือนกับว่าบัณฑิตคือจะอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ
ครับผม รู้จักกันไหมครับปกติ
รู้จักกันค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จักพออยู่กันนานๆก็พูดคุยกันได้มีปัญหาอะไรก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วก็เอ๊ะทราบมาว่าพอหลังจากที่เราอาจทำงานนานๆเนี่ยพอมีการอบรมพัฒนาศักยภาพต่างๆก็ได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้การทำงานมันเนี่ยรู้สึกมันราบรื่นขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางสปตเองเนี่ยนอกจากอำเภอแล้วนี่ก็มีที่เรือนจำก็มีนะครับที่ศาลก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเคยประสานงานข้ามหน่วยงานไหมครับ
มีค่ะก็กรณีที่ว่าในเรื่องของ กลุ่มเป้าหมายนะคะเพราะว่าเหมือนเราจะรับผิดชอบในส่วนของกลุ่มที่ติดหมายปวิอาญาแล้วก็กลุ่มที่ติดหมายพลกแล้วนะคะซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็คือบอกว่าพอออกจากว่า
ครับผม ครับ
ศาลเนี่ยอาจจะถึงฎีกาเนี่ยนะคะก็คือจะยกฟ้อง
ครับ
ก็จะทำหน้าที่ในการประสานยื่นเอกสารให้ค่ะเพื่อขออำนวยความสะดวกจากศาลนะคะขอเอกสารแล้วก็เพื่อที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้มันนำมายื่น
อืม ครับ
ที่สบตที่สำนักงานยุติธรรมเนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มีบ้างอะค่ะ
เสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับกับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสปตเนี่ย
แรกเริ่มก็ยังไม่รู้จักศูนย์ดำรงธรรมและก็ยังไม่รู้จักเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสบตนะคะ
ครับ ครับผม
แต่พอเราลงพื้นที่นะคะเราลงด้วยกับว่าโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มอะค่ะ
ครับ
เรามีการประชาสัมพันธ์มีการบริการนอกพื้นที่
ครับ
นะคะก็ทำให้ประชาชนรู้จักมากขึ้นบางคนเนี่ยก่อนที่จะมาก็โทรมาคุยก่อนว่าเดี๋ยวจะเข้าอำเภอนะคะทั้งที่เราก็ไม่ได้รู้จักกัน
ครับ
นะคะก็มีบัณฑิตอาสาแนะนำมาด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าอยู่กับประชาชนสบายใจที่สุดนะคะ
ในช่วง5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในการทำงานต่างๆเนี่ยมีเคสไหนบ้างครับที่ รู้สึกว่าเราได้ทำรู้สึกประทับใจแล้วอยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับผ่านทางรายการ
มีค่ะก็คือศูนย์ดำรงธรรมเราเนี่ยไม่ใช่เป็นศูนย์เฉพาะที่ว่ารอให้ประชาชนมาแค่
อืม
มาเดินแล้วก็ยื่นคำร้องนะคะคือเราอ่ะจะคุยกับเหมือนที่พูดกันเมื่อกี้ค่ะคือจะคุยกับบัณฑิตอาสา
ครับ
นะคะแล้วก็คุยกันคุยเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ บัณฑิตก็บอกว่าเนี่ยคือเคสนี้ในพื้นที่มีคนที่ว่าเดือดร้อนแล้วก็ยากจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็เลยรวมตัวกันนะคะก็มีนักประชาสัมพันธ์นะคะก็มีบัณฑิตอาสารวมถึงนิติกรแล้วก็ชวนปลัดที่เป็น
ครับ
งานรับผิดชอบงานศูนย์ดำรงธรรมไปด้วยนะคะก็
ครับผม
เบื้องต้นก็ไปสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะเนื่องจากว่าแกพิการแล้วก็ ยากจนด้วยค่ะเราก็เลยรับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะปัจจุบันนี้ก็ได้รับ สิ่งของนั้นไปแล้วก็คือเป็นรถวินแชร์ค่ะ
อืม
ค่ะ
พิการนี่หมายว่าแกพิการมานานหรือยังครับ
พิการได้ประมาณ5 ปีได้แล้วค่ะ
5 ปีแล้วแต่ว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแล
ค่ะ ก็คือว่าเคยยื่นเคยขอแต่ว่ายังไม่ได้ยัง
รอคิวอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ พอได้พูดคุยกับอดีตอาสาแล้วก็พอพูดคุยว่าอ๋อมีเคสอย่างนี้แล้วก็เราก็ลงพื้นที่ชวนปลัดชวนอะไรต่างๆไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว ผลตอบรับแล้ว วิชัยนี่ได้มาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
เป็นของทหารนะคะ
อืม
ค่ะทหารในพื้นที่อะค่ะ
ก็อย่างน้อยๆก็เราก็สามารถที่จะประสานงานนะครับข้ามหน่วยงานแล้วก็
ใช่
คือถ้ามีสิทธิ์ตรงไหนที่อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนที่ในพื้นที่เนี่ยเขาได้สิทธิ์นั้น
ค่ะ
เราก็สามารถจะทำได้อยู่แล้ว
มีเคสที่ว่าเคสนี้เป็นเคสที่ คือ เรื่องของการรังวัดเนี่ยค่ะค่ะ ก็คือ ก่อนหน้านี้คือเขาอาจจะไม่ยอมคุยกันเลยนะคะ
รังวัดนี่หมายถึงว่า
เป็นรังวัดที่ดินนะคะเป็นรังวัดที่ดินแล้วก็เหมือนอย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะคะว่าเราจะมีการนำสี่เสาหลักเข้ามา
ครับผม อืม
เป็นตัวที่ว่า เหมือน ชี้ชัดอะไรอย่างนี้นะคะ
มาเชื่อมด้วย
ใช่มาเชื่อมด้วยนะคะแล้วก็เป็นเคสของหมู่ห้านะคะหมู่ห้ากาบัง
ครับผม ครับ ครับ
คือไม่ยอมเข้าเลย นะคะก็เราก็แบบพูดคุยโน้มน้าวว่าถ้าเราทำให้มันเสร็จอย่างน้อยเราก็สบายใจใช่ไหมคะพอเราเขาพาทั้งสองฝ่ายมาคุยนะคะแรกๆเราไปแค่เฉพาะ แค่เจ้าหน้าที่ศูนย์แต่เขาบอกว่าขอเป็นเจ้าพนักงานที่ดินด้วยนะเราก็เลยเสนอว่าเป็นสี่เสาหลักด้วยแต่สุดท้ายก็ตกลงกันได้ก็เลยเอาเนี่ยค่ะคือปักเสาหลักเลยค่ะค่ะเป็นเคสที่
ครับ
คิดว่าคือมันนานแล้วพอมาถึงจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้
คือหมายว่าพาเจ้าหน้าที่มารังวัดให้มันชัดเจนแล้วว่าใครอยู่เขตไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ผมทราบมาอำเภอกาบังในส่วนใหญ่จะเป็นเขต อุทยานแห่งชาตินะ
ใช่อะค่ะป่าสงวนแต่ว่าส่วนนั้นคือชาวบ้านเขาก็ไม่กล้ามายื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของสปกนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของนสโฉนดแต่ว่ามันประทับกันนะคะทับซ้อนกัน
อืม อ๋อ ครับผม อืม ครับ
ก็เลยเข้ามายื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
หมายว่าเรื่องการบริการพี่น้องประชาชนตอนที่เราอยู่ที่อำเภอเนี่ย คือพอมีประชาชนมาติดต่อปุ๊บเนี่ยไม่ต้องถามเลยแล้วเนี่ย เรียกว่านั่งประจำการอยู่เลย
ไม่ค่ะ บางครั้งอ่ะหนูนั่งทำงานอยู่ใช่ไหมคะบางคนก็หิ้วของมาว่าบอกว่าเอาของเล็กๆน้อยๆเราก็แบบงงเพราะว่างานก็เยอะคนที่เราแบบว่ารับเรื่องก็เยอะอะค่ะก็จำไม่ได้พอสักพักหนึ่งแกก็โทรมาเอาจำไม่ได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงก็เป็นชาวบ้านที่ว่าเราได้ช่วยเหลือเขาถึงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่เราก็ได้เข้าไปเต็มที่กับงานนั้นนะคะ
ครับผมครับในส่วนของการอำนวยความเป็นธรรมนะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผ่าน จากการเล่านะครับของเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสปตนะครับที่ประจำอยู่ที่อำเภอกาบังยังไม่จบนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ร้องทุกข์ แจ้งเหตุ ขอความช่วยเหลือ เสนอแนะช่วยบ้านเมือง สายด่วน 1880 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน ทุกเวลา ทุกคำถามมีคำตอบ สอบต.ของเราทุกคน จริงใจเพื่อบ้านเมือง
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2553 ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียในทุกขั้นตอน การเตรียมตัว ร่วมกับกรมการศาสนาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ในเรื่องของการเดินทางการใช้ชีวิตประจำวันไปจนถึงการประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง การเดินทาง ร่วมกับผู้ประกอบการกระทรวงการคมนาคมการบินไทยในการเตรียมการดำเนินงานซักซ้อมตามแผนงานนอกจากนี้ยังมีกองลูกเสือสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้องค์กรเครือข่ายมุสลิมเครือข่ายผู้ผ่านการประกอบพิธีฮัจญ์ตามโครงการของสอบต.เข้ามาร่วมเสริมในการบริการอำนวยความสะดวกในการส่งผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้มีความสงบเรียบร้อยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของมุสลิม การใช้ชีวิตระหว่างการประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย มีกองกิจการฮัจญ์สอบต.ทีมอามีรุลฮัจญ์คอยประสานงานให้ความช่วยเหลือโดยมีกรมการศาสนาเป็นหน่วยงานหลัก และที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขให้ความช่วยเหลืออบรมให้ความรู้ฉีดวัคซีนก่อนเดินทางระหว่างอยู่ที่นครเมกกะวันที่เดินทางกลับตลอดจนติดตามผลที่บ้านและครอบคลุมในทุกพื้นที่ ส่งผลให้การประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ดีกว่าปีที่ผ่านมามีความรู้เกี่ยวกับฮัจญ์มับรูรสามารถนำคุณค่าของฮัจญ์มาใช้ประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม
นะครับตอนนี้ทุกท่านนะครับก็ยังอยู่ในรายการสถานีคลายทุกข์นะครับ ช่วงเมื่อสักครู่นะครับเราคุยค้างกันอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การอำนวยความเป็นธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกับน้องเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสวตนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอกาบังนะครับน้องฟาติเมาะเซบาลูนะครับถามน้องเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า ปัญหาอุปสรรคในการทำงานมีอะไรบ้างครับ
ก็มีบ้างอะค่ะเพราะว่าอย่างเช่นเหมือนการติดต่อประสานงานอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอยู่หลายพื้นที่
เช่น เป็นเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าเราก็อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วแล้วก็สามารถที่ประสานได้ก็เลยคุยกับชาวบ้านนะคะคุยกับผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะว่า
ครับผม
ในเมื่อ ปัญหามัน เหมือนหนูเคยแก้ของปัญหาของหมู่11แล้วนะคะ
ครับผม
เป็น ก็คือเรื่องของเสาสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยทำเรื่องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
รู้สึกไม่มีสัญญาณนะแถวนั้น
ค่ะตอนนี้มีแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะมี2พื้นที่ค่ะเพราะว่าศูนย์ดำรงธรรมเรารับเรื่องนะคะแล้วก็ให้ล่ารายชื่อมาทุกคนนะคะครึ่งหนึ่งก็ได้ที่อยากใช้โทรศัพท์จริงปัจจุบันนี้หมู่11แล้วก็หมู่8ภาระมีใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ผมทราบมาว่าอำเภอกาบังเนี่ยอยู่ติดมาเลเปล่า
ใช่อะค่ะ
นะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบเพราะว่าผมเคยขับรถขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปสุดทางก็บอกว่า เกือบถึงชายแดนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้ว การข้ามมาข้ามไปนี่มีปัญหาอะไรไหมครับ
รู้สึกว่าเขาจะปิดอยู่นะคะช่วงนี้ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อปิดอยู่ห้ามผ่าน อ๋อนะครับผมทราบว่าพื้นที่กาบังเนี่ยมีสองตำบล
ค่ะ
ก็คือตำบลบาละกับตำบลกาบัง
ใช่ใช่
สองพื้นที่นี้เหมือนว่ามีถนนสุดทางไหมครับ
เป็นถ้าเป็นของบาละเนี่ยก็คือถ้าเราไปแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นวงเวียนนะคะไปหมู่ไหนก็คือจะทะลุทุกหมู่ได้เลยค่ะใช่เป็นลักษณะวงเวียนแต่ถ้าของกาบังคือจะแยกหน่อยอะค่ะ
อ๋อวน ครับผม
ค่ะ
ก็มาถึงตรงนี้นะครับก็อยากจะให้น้อง บอกกล่าวถึงพี่น้องประชาชนที่เขาดูรายการอยู่นะครับประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง ว่าถ้าไป อำเภอนี้ไปเจอที่ไหน
ก็คือถ้าลงมาจากจังหวัดยะลาใช่ไหมคะลงมาจากโรงพยาบาลเราก็มาตรงเลยสายหลักเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะไปเจอกันที่ยะหานะคะจะไปเจอแยกที่ยะหาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะแล้วก็ไปตรงก็ประมาณ18กิโลถึงบันนังดามานะคะหมู่หนึ่งกาบังนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ไปตรงเสร็จทีนี้ก็คือจะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะขึ้นเนินถึงอำเภอก็ประมาณ6กิโลค่ะ
ครับ ครับผมอยู่ในส่วนไหนครับพอขึ้นอำเภอเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมครับ
อยู่ศูนย์ดำรงธรรมเลยอะค่ะเพราะว่าอำเภอเราจะติดกับโรงพยาบาลด้วยแล้วก็จะติดกับ
อืม
โรงพักอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นส่วนราชการแถวนั้นเลยค่ะ
คือหมายว่าออกจากอำเภอปุ๊บเข้าโรงพยาบาลได้เลย
ได้เลยค่ะ <laughs> พร้อมพร้อมรับค่ะ
<laughs> ครับผมเรื่องราวต่างๆที่ไปร้องเรียนร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย มีจำกัดไหมครับว่าจะต้องเป็นเรื่องไหน
ไม่มีค่ะคือเหมือนเราจะรับมาแล้วก็ปลัดก็จะคือจะกลั่นกรองอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าประเด็นไหนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ
ครับผม ครับผม
เร็วใช่ไหมคะแล้วก็ด่วนอันไหนที่ว่าพอที่จะชะลอนิดนึงได้เลยอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะรับมาแล้วก็กลั่นกรองมาอีกทีค่ะ
ในขณะที่เราทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมที่สวตเนี่ย
ค่ะ
แรงจูงใจมาจากไหนครับ
ส่วนหนึ่งก็ประชาชนนะคะ
ครับผม
ค่ะก็คือหลังจากที่เราได้ลงพื้นที่ให้บริการ เคลื่อนที่นะคะก็เริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วก็เริ่มมาใช้บริการมากขึ้นเริ่มมีการมาปรึกษามากขึ้นทางโทรศัพท์บ้างนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยประชาชนมาก็บางคนไม่ได้มีอะไรก็มานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเคสที่ว่าประทับใจนะคะในช่วง5ปีที่ผ่านมานี้
ครับผม
เป็นเคสที่ ชาวบ้านหมู่3ตำบลกาบังขออนุญาต เอ่ยนะคะเป็นหมู่ 3กาบังนะคะจังหวัดยะลาเหล่านี้ก็คือ
ครับได้ครับ
ชาวบ้านมาร้องนะคะกรณีที่ว่าได้มีเกิดสวนยาง ไฟไหม้นะคะที่สวนยางของหมู่3นะคะ
ไฟไหม้สวนยาง
ใช่ค่ะแล้วเสร็จทีนี้คือเขาจะไปโรงพักนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือเขาคิดว่าเอ๊ยยังมีศูนย์ดำรงธรรมอยู่ก็เลยมายื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็เขาบอกว่า
ครับผม อืม
ขอให้ทางศูนย์ดำรงธรรมนะคะรวมทั้งเครือข่ายของเราด้วยที่เป็นบัณฑิตอาสานักประชาสัมพันธ์ปลัดเอ่ยก็ดีเป็นชุดปฏิบัติการค่ะ
ครับผม ครับผม
ลงพื้นที่นับต้นสวนยางค่ะว่าได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะ
อืม
พวกเราก็คือทั้งผู้ใหญ่ทั้งปลัดกำนันแล้วก็รวมทั้งเครือข่ายของเราก็ ร่วมกันไปนับนะคะก็ตกลงพอคุยนับกันเสร็จก็มากลับที่อำเภอต่อนะคะก็มีการว่าถ้าเสียหายเท่านี้ต้นไม้กี่ต้นนะคะต้องใช้จ่ายต้องใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะแต่สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้เนื่องจากผู้เสียหาย
ครับผม
ร้องขอค่าเสียหายมากเกินไปนะคะก็เลยดำเนินคดีก็เลยแนะนำให้ไปดำเนินคดีปัจจุบันนี้ก็ยุติกันได้ค่ะก็เนื่องจากว่ายินยอมที่จะชำระให้ค่ะ
มากเกินไป ในส่วนของคดีความนี่เป็นไงบ้างครับ
เป็น
หรือว่าคุยกันได้แล้วจบเลย
จบกันที่โรงพักเลยค่ะ
ดีนะครับ
ค่ะยังไม่ทันที่จะขึ้นศาลอะไรอะค่ะเพราะว่าผู้ร้องก็บอกว่าไหนๆก็เป็นเพื่อนบ้านกันคนอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็เลยตกลงยินยอมค่ะก็เลยโทรมาบอกทางอำเภอนิดนึงว่าเนี่ยตกลงกันได้แล้วนะตามที่ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ได้ก็คือเอาผลที่เราไปนับต้นยางเนี่ยค่ะเอาไปให้ตำรวจด้วยอะค่ะใช่ค่ะ
ครับ ก็แสดงว่าความรู้สึกแล้วก็ความคุ้นเคยต่างๆในการที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนมันก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีค่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นพ่อเป็นแม่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือบางคนเนี่ยคือชาวบ้านมาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็คิดว่า เราควรที่จะไปถามว่าทำอะไรถึงจะไม่มาหาเราก็ไม่เป็นไรค่ะหรือว่าจะไปห้องทะเบียนว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะพาไปให้อะค่ะ
อืม
ก็คิดว่าคือถ้าเป็นแม่เราถ้าเป็นญาติพี่น้องเราแล้วเดินทางไปแล้วก็โดยไม่มีใครสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นคืออย่างน้อยคือคิดว่าเขาคือครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วเคยไหมครับเวลามีคนมาติดต่อแล้วก็ เขาไม่กล้าถามเรา
มีค่ะเรา
มา จดจดจ้องจ้องอยู่
มีค่ะ
อืม
เราเปิดประตูไปถามเลยค่ะมาทำอะไรคะวันนี้ก็คือติดต่ออะไรยังไงกับใครหรือว่ารอผลอะไรยังไงหรือว่ามาหาหนูเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือเราจะเป็นคนไปถามส่วนใหญ่จะเป็นคนไปถามเอง
หลังจากทำมา5 ปีไอ้ตรงนี้เนี่ยเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนที่พูดถึงเราเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะรู้สึกว่าดีไม่ได้เป็นการเข้าข้างตัวเองนะคะแต่ว่าดูยอดจำนวนที่มายื่นด้วยตนเองก็เยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ
ครับครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพื้นที่ของกาบังจะมีทั้งผลไม้ที่แบบ เป็นชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาของมาให้บ้างอะไรอย่างนี้ถึงที่ถ้าลงพื้นที่นี่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ให้มาเป็นทั้งกระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงอำเภอเราเองก็แบบ
อ่าใช่ ครับผม ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักคือเราจำไม่ได้ค่ะก็ว่าอ๋อก็ทำเป็นว่าอ๋อรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โทรมาบอกเนี่ยคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ของมาก็ ขอบคุณ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเผื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่แล้วก็อยู่ในพื้นที่เขาอยากจะโทรศัพท์พูดคุยติดต่อประสานงาน
ได้ค่ะ
เบอร์โทรเท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะก็มีเป็นเบอร์โทรศัพท์ของอำเภอ073นะคะ258 095แล้วก็ติดต่อโดยตรงนะคะก็กับเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยความเป็นธรรมนะคะก็คือ
ต่อ ครับผม
0810940896ค่ะ
ครับ จากการเล่ามานะครับแล้วก็ฟังมานะครับก็หลายๆท่านที่กำลังชมรายการอยู่ก็คงจะเกิดความเข้าใจนะครับว่าทุกๆอำเภอในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เราไม่ละเลยนะครับผมมีทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเป็นโรงพักเป็นที่ศาลหรือว่าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับเราช่วยกันนะครับเป็น พลังของเครือข่ายนะครับโดยผ่านการเล่าของน้องฟาติเมาะนะครับไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตอาสาเอ่ย
ค่ะ
นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเอ่ยหน่วยงานราชการเอ่ยเราช่วยกันนะครับเพื่อที่จะให้พื้นที่ของเราเนี่ยเรื่องการอำนวยความเป็นธรรมในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ติดขัด
ไม่ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องฟาติเมาะเซบาลูนะครับเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมสบต.ประจำอำเภอกาบางด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม ครับหากท่านใดนะครับมีปัญหาที่จะให้เราคลายทุกข์นะครับก็สามารถจะส่ง ปัญหาของท่านนะครับมายังสำนักสารสนเทศและประชาสัมพันธ์นะครับหรืออาจจะโทรศัพท์มาที่1880ก็ได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทางเราจะมีคำตอบนะครับผม สำหรับวันนี้ผมน้องปาติเมาะแล้วก็ทีมงานสถานีคลายทุกข์ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ